สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะครับ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะจ๊ะ เย่นะครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า มาเช็ค กันหน่อยครับว่าศัตรูของคุณช่วงนี้นะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะครับศัตรูของคุณนะครับ หลังจากคุณหลุดพ้นมาแล้ว แต่ก่อนอื่นที่จะทำนายนะฮะ ขอขายของก่อนนะจ๊ะ <laughs> ปีเสียทองคำแท้ 99.99% นะครับ ปีเสียทองคำแท้ 99.99% ใส่แล้วมีสง่าบารมี ดึงดูดการเงินนะครับ ดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ สามารถสั่งซื้อได้กับเคนได้เลยนะครับผมส่วนใครสนใจเรียนอ่านไพ่ทาโร่สนใจเรียน กราฟ ชีวิตสามารถที่จะทักมาได้เหมือนกันนะฮะเคนสอนเลข 12 ฐานนพเคราะห์ด้วยนะครับผมสนใจเรียนการทำการตลาดออนไลน์ก็ได้นะครับ ตอนนี้เคนเปิดรับสามารถแอดมาได้ที่ @116llif นะครับผมโอเคมานะครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ศัตรูของคุณ เขาพยายามทำอะไรกับคุณบ้างนะครับใบที่1นะฮะ มาดูกันว่าใบที่1นั้นจะเป็นอย่างไรศัตรูของคุณ ที่ผ่านมาเขาพยายามทำอะไรกับคุณบ้างนะครับ โอ้โห The Emperor นะครับ ใบที่1 <coughs> คนคนนี้เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะครับหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณนะครับเป็นคนที่มีอำนาจนะครับถ้าเป็นลูกดวงเคนคนไหนที่ถูก อำนาจมืดกดขี่ข่มเหงอยู่ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับสู้อย่างถูกต้องนะครับตามกฎหมายนะฮะ คุณอาจจะเจอ พวกผู้มีอิทธิพลก็ได้นะ เป็นคนที่มีอำนาจ อาจจะวางตัววางอำนาจบาดใหญ่ใส่คุณนะครับ คนพวกนี้ไม่จำเป็นต้องกลัวนะผมบอกเลยนะฮะ ให้สู้ด้วยความยุติธรรมนะครับ ถ้าเกิดเขามากดขี่ข่มเหงเราโดยการใช้อำนาจ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้สู้ด้วยความเป็นธรรมนะครับ เราก็ อย่าถอยกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะหรือถ้าเกิดเราพิจารณาแล้วว่าไม่มีความเสียหายสามารถถอยได้และยอมได้ก็ยอมไปนะฮะ ก็ไม่เป็นไรโอเคมาดูต่อ ศัตรูของคุณนะครับ เขาพยายามทำอะไรกับคุณก่อนหน้านี้นะฮะ แปดไม้เท้านะครับ <coughs> อาจจะมีการเข้ามาพูดคุยหรือการพยายามปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะฮะ แปดไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงว่าการ มีปัญหากันแบบฉับพลันก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดพูดถึงโอ้นี่ไง The Tower ออกต้องใช้ The Tower เข้ามาช่วยนะครับ คนคนนี้นะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่คนนี้นะฮะอาจจะเป็นข้าราชการแต่เป็นผู้ใหญ่แน่นอนนะ เขาอาจจะเข้ามาในเรื่องของ เกี่ยวกับ การพูดคุยเรื่องผลประโยชน์บางอย่างกับคุณนะครับ มี8เหรียญ นะฮะ แล้วเป็นการดิวที่ไม่สำเร็จเนาะนะฮะ เรื่องผลประโยชน์ที่คุณกำลังโดนในตอนนี้อาจจะเป็นข้าราชการหรือการวางแผนงานบางอย่างนะครับ เรื่องผลประโยชน์1 2เรื่องการเงินนะครับการลงทุน หรือการวางแผนบางอย่างที่กำลังจะลงมือลงแรงทำด้วยกันในตอนนี้นะฮะ ให้เบรกไว้ก่อนอันตรายนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ว่า มันจะมีปัญหาได้นะครับเพราะ The Tower ขึ้นด้วยนะครับ แล้วคนคนนี้ลักษณะของเขาเป็นอย่างไร นิสัยของเขานะครับ เนี่ย <coughs> ถ้าเกิดมีการคุยการดีลอะไรบางอย่างไว้นะ มันมีเกณฑ์ว่า งานเนี้ยจะมีปัญหานะครับ มันจะมีความเหนื่อยยากการถูกโดนเอารัดเอาเปรียบแน่นอนนะครับเนี่ย7ดาบขึ้นอีกนะครับระวังนะครับ ผู้ใหญ่คนนี้นะครับ ไม่มีความจริงใจนะครับ มีเล่ห์เหลี่ยมคิดจะแทงคุณอย่างเดียวนะฮะ อาจจะมาวางอำนาจใหญ่โตใส่คุณด้วยเนาะ ผมมองว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะ ยอมรับข้อเสนอหรือข้อตกลงอะไรกับคนคนนี้เลยนะฮะ เพราะมีเกณฑ์ว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่มีทุกอย่างเลย <coughs> มีรถยนต์มีบ้าน มีบริวารนะครับเขามีความพร้อมมาก ถ้าเขาคิดจะเล่นงานคุณอ่ะเขาเล่นได้นะครับ ระวังเรื่องที่ดินเรื่องคดีความเรื่องกฎหมายบางอย่างที่อาจจะส่งผลให้กับตัวคุณกับ ปัญหาที่มันเกิดเนี่ย มันอาจจะทำให้ถึงขั้น เราเสียหายเรื่องของผลประโยชน์ได้เลยโดยที่ทั้งมันไม่ควรเสียนะครับ มันไม่ควรจะเสียบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องการดีลการพูดคุยการเจรจาบางอย่างสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคไปต่อดูซิว่าเขาจะทำอะไรกับคุณอีกนะครับคนคนนี้ เนี่ยการเงิน อาจจะเป็นคนวงที่คุณรู้จักนั่นแหละเคยคุยธุรกิจกันนะ ฮะ เคยคุยธุรกิจกันเคยมีการ คุยเรื่องผลประโยชน์กันแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะขยับกล้องนิดนึงนะฮะ อาจจะมีการคุยเรื่องผลประโยชน์กันแล้วมันไม่ลงตัวนะครับ เขาเป็นคนเหลี่ยมจัดนะครับอาจจะใช้งานคุณ แบบไม่จริงใจด้วยนะครับมีการทำอะไรลับหลังคุณแอบไปดีลกับลูกค้าลับหลังคุณ หรืออาจจะพยายามที่จะเอาผลประโยชน์ไว้กับตัวเองเพียงคนเดียวนะครับ คนคนนี้อาจจะมีความพยายามที่จะวางแผนแบบลับๆด้วยนะฮะ เพื่อที่จะให้คุณประสบ ปัญหาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะครับอ่ะโละ โละเลยนะฮะ โละ ดูต่อ สิ่งที่ต้องระวังนะฮะ ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์อะเนาะ อ่ะดูหน่อยว่า ศัตรูของคุณคนนี้นะเขาพยายามทำอะไรกับคุณอีกนะครับ มาใบที่หนึ่ง ศัตรูของคุณคนนี้เขาพยายามทำอะไรกับคุณนะครับ หกไม้เท้านะครับ <coughs> พยายามเอาชนะนะฮะเขาพยายามเอาชนะเรื่องผลประโยชน์ของคุณเขาอยากจะกอบโกยไว้แต่เพียงคนเดียวนั่นแหละนะฮะ เขายังรอคอยผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดนะครับ ตอนนี้เขาพยายามหยิบยื่นข้อเสนอให้คุณนะ มันฟังแล้วดูแบบโอ้โหน่าสนใจมากๆอ่ะนะฮะ ดูแบบฟังแล้วแบบเพลินเลยนะต้องระวังนะคุณนะครับฟังแล้วเพลินนะฮะ <laughs> อะไรที่มันฟังแล้วเพลินนะฮะไม่ใช่หรอกนะครับ มันฟังแล้วโอ้โหดูดีไปหมดทุกอย่างเลยนะฮะระวังนะครับผมนะครับ ฟังแล้วดูดีดูแบบโอ้โหน่าประทับใจ น่าแบบ น่าจะทำให้เรา ได้ผลประโยชน์แบบเต็มๆเนี่ยเขามาเสนอนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวก็เฮ้ยเดี๋ยวได้เงินอย่างนั้นนะเฮ้ยตรงนี้นะมันดีนะไอ้นั่นนะมันลงทุนแล้วมันดีเฮ้ยที่ตรงนี้น่าทำอย่างนั้นนะลองทำไหมล่ะหรือว่าเรามาแบ่งกันอย่างนี้ไหมล่ะระวังนะครับผมบอกก่อนเลยนะ <laughs> เจ็ดดาบขึ้นมาเตือนนะครับระวัง ไม่จริงใจนะครับ อ่ะไปต่อ ดูซิว่าเขาเป็นยังไงอีกลักษณะเขา เนี่ยแล้วเขาพยายามพูดให้คุณแบบ เชื่อ พยายามโน้มน้าวนะครับ พยายามโน้มน้าว มีการพยายามที่จะ บางทีก็ใช้ไม้อ่อนกับคุณบางทีก็พยายามเหมือนจะมีการใช้วิธีการข่มขู่แบบอ้อมๆก็มีนะครับ ขู่อ้อมๆขู่แบบเล็กๆเป็นการขู่แบบมีมารยาทนะครับ ขู่แบบเขาเรียกว่าขู่แบบคน มีสมองเขาเรียกว่าขู่แบบ ไม่ให้น่ากลัวแต่เรารู้สึกว่ามันขู่อะนะฮะต้องระวังเนี่ย แล้วคุณก็คิดมากด้วยนะครับพอได้ฟังสิ่งที่เขายื่นมาสิ่งที่เขาเสนอมาให้เรานะครับ มันทำให้คุณตอนนี้เป็นกังวลเลยไม่อยากจะคิดถึงปัญหาตรงนี้ ไหนดูหน่อยว่าจุดประสงค์ที่เขาต้องการนะคืออะไรคนคนนี้นะ <coughs> มา เขาต้องการผลประโยชน์จริงๆนะครับ เป็นผลประโยชน์ที่เขาคาดหวังเอาไว้เยอะมากด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเนี่ยคนคนนี้เหลี่ยมจัดผมบอกเลยโหเขามีความพร้อมมากนะครับ ไม่จริงใจสิ่งที่เขาพูดที่คุณฟังไม่จริงใจสักเรื่อง ตอนนี้คุณก็ยังรอคอยผลลัพธ์ที่มันจะเกิดหลังจากนี้เนาะนะฮะ แต่ผมอาจจะบอกว่า ถ้าเกิดเลี่ยงได้ให้เลี่ยงก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูทรงแล้วคนคนนี้ เป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วก็มีอิทธิพลด้วยนะครับและเขาอ่ะ จ้องจะ ฮุบอยู่เพียงคนเดียวเลยแหละนะฮะไม่เชื่อก็ลองดูได้นะให้ลองสังเกตเอากับสิ่งที่เขาพูด กับพฤติกรรมที่เขาแสดงให้คุณเห็นนะครับ อ่ะให้ไพ่แนะนำหน่อยว่าควรจัดการยังไง นะฮะ สักใบหนึ่งสิ จัดการยังไงเรื่องเนี้ย เนี่ย judgment นะครับ ความดีเท่านั้นเอาความดีเข้าสู้นะคุณนะครับ judgment ออกนะครับ เอาความดีเข้าสู้นะครับ ทำเฉยๆไปนะครับ อย่าไปตอบตกลงแล้วกันนะครับ ควรทำยังไงอีกนะฮะ <coughs> ให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะครับ ปรึกษาคนที่เขามีอำนาจนะครับ หรือคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่ และเขาสามารถที่จะ มีความรู้หรือมีภูมิฐานที่จะเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ให้เราได้นะครับ เนี่ยต้อง action ที่จะไปคุยกับผู้ใหญ่จริงๆนะครับ หรือ เนี่ย ต้องหาคนที่มีความรู้มาช่วยนะคุณทนายความหรือคนที่เขามีความสามารถที่จะเข้าใจกฎหมายหรือ ปัญหาที่มันเกิดในตอนนี้คุณจะต้องเอาให้อยู่นะครับไม่งั้น <coughs> ไอ้คนคนนี้นะผมบอกเลยนะดูกันว่ามันจะเอาอะไรบ้างนะครับ <laughs> นะดูกันว่ามันจะเอาอะไรบ้างนะครับ <coughs> ดูกันว่าคนคนนี้เขาจะเอาอะไรบ้าง8 ดาบ เขาต้องการหยุดคุณไว้ก่อนอย่างแรกเลยนะขั้นตอนที่1 stop คุณไว้ล้อมกรอบคุณไว้หรือจะเอาคุณเข้าคุกก่อนอย่างแรกนะครับอย่างที่1 2สิ่งที่เขาต้องการนะครับ สิ่งที่เขาต้องการ อาจจะต้องการผลประโยชน์หลักๆเงินก้อนใหญ่นะครับสิ่งที่เขาต้องการ บ้านที่ดินรถยนต์หรือ เป็นผลประโยชน์ก้อนใหญ่มากๆนะครับเขาต้องการให้คุณไม่รับทราบเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ หรือจะกำจัดคุณได้เขาก็กำจัดคุณก่อนเลยอะนะครับ ไปต่อดูซิว่าเขาต้องการอะไรอีกนะครับ เขาต้องการให้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันราบรื่นนะฮะ ให้มันเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ เขาวางแผนมาอย่างดีอะนะ ดูต่อ ตอนนี้คุณโดนเขาใช้คำพูดโดน กดดันหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้คุณโดนกดดันเยอะต้องระวังนะครับลูกดวงโอเคปะมาดูหน่อยว่า บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้สำหรับเคสที่มีการถูกกดขี่จากผู้มีอำนาจนะครับ หรือคนที่เขา มีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องผลประโยชน์ขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูแล้วลอง คิดตามนะครับ แล้วก็เผื่อนำไปปรับใช้ได้อ่ะมาไปที่หนึ่ง แล้วผลลัพธ์ของเรื่องนี้จะเป็นยังไงทางคุณนะครับ The Star ออกนะครับอนาคตมันจะมีในเรื่อง มันอาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนักนะครับ แต่โอกาสอะที่เราจะชนะได้เนี่ย มันก็มีนะครับ โอ้โหเนี่ยมันจะต้องต่อสู้กันแน่นอนนะครับ ต้องสู้กันแน่นอน ผลลัพธ์ของคุณคือต้องแบกภาระหนักกับการต่อสู้บางอย่าง ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้นะ <coughs> ให้คิดเยอะๆเลยนะฮะตอนนี้ให้ปรึกษาเยอะๆให้คิดเยอะๆให้ดูแนวทางไว้เยอะๆนะครับ ให้ปรึกษาคนที่เรารู้จักเพื่อนนะครับ ให้ดูเรื่องการเงินไว้นะฮะ ทั้งการเงินเพื่อนฝูงคนที่เราสามารถที่จะปรึกษาได้นะครับ เตรียมเงินไว้ เพราะว่าน่าจะมีถึงขั้นแบบ ควีน ไม้เท้ากับคิงไม้เท้า นะครับ ต้องปรึกษาคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะครับ ที่เขามีความสามารถเกี่ยวกับการทำงาน หรือ คนที่เขา มีความรู้เรื่องนี้นะฮะเขาจะพอช่วยคุณได้ มันจะมีผู้ใหญ่ที่มีความรู้หรือมีความมั่นคง เข้ามาช่วยคุณตัดสินใจและจบปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับ อ่ะ ไม่งั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายมากๆThe Emperor คุณจะชนะได้นะครับ ถ้าเกิดใช้ผู้ใหญ่งานเนี้ยนะ ถ้าใช้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยงานนี้มีโอกาสชนะนะครับ ไม่งั้น โอกาสแพ้อาจจะสูง เพราะว่าไม่งั้นคุณจะเสียประโยชน์ฟรีๆนะครับ โอเค คุณจะได้เป็น The World สำหรับวันนี้นะครับ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า